สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะพามาชมบ้าน log cabin อีกหลังหนึ่งแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วค่ะว่าหลังนี้เป็นหลังที่เท่าไหร่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะสร้างเมื่อปี 2007 ค่ะ มีทั้งหมด3ห้องนอนกับอีก1ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในพร้อมๆกันค่ะ อันนี้คือบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ ส่วนบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีอ่างน้ำร้อนค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า hot tub นะคะ แล้วก็จะมีมุมนั่งเล่นสบายๆ อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ พื้นที่บริเวณบ้านหลังนี้ประมาณ5 เอเคอร์นะคะ รอบบ้านก็จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ เปิดประตูเข้าชมแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือชั้นแรกนะคะ บ้านหลังนี้ออกแบบมีเป็น2ชั้นกับอีก1ชั้นใต้ดินค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอพื้นที่เป็นห้องนั่งเล่นเป็นส่วนแรกเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะมีชั้นบน ตรงด้านบนนั้นเขาก็จะมีของตกแต่งนะคะ สร้างบรรยากาศให้เป็นเหมือนสไตล์คาวบอย แล้วก็ย้อนยุค ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารเล็กๆค่ะ ประมาณ6คน และเดินออกมานิดนึงด้านขวาก็จะเป็นห้องครัวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบห้องครัวสไตล์โบราณค่ะ คือไม่ได้ทำเป็นสัดส่วนแยกเป็นห้องครัว แต่พื้นที่ห้องครัวกับห้องนั่งเล่นสามารถเห็นกันได้ค่ะ นี่คือบ้านสไตล์อเมริกันโบราณนะคะ เดี๋ยวจะพาเดิน เห็นไหมคะ ก็จะเป็นพื้นที่เดินทะลุ เขาแค่ติดตั้งตู้เก็บของแล้วก็ตู้ไมโครเวฟ สร้างเป็นลักษณะเหมือนกำแพงกั้นระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่น เนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็น ตรงมุมบ้านนะคะ ก็จะมีเตาผิง แต่อันนี้ไม่ใช่เตาผิงที่ใช้ฟืนในการเผานะคะ เป็นเตาผิงเตาแก๊สรุ่นใหม่ค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของพื้นที่ ชั้นแรกอยู่นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนห้องแรก ชั้นนี้จะมีทั้งหมด2ห้องนอนนะคะ เห็นไหมคะ รูป ตกแต่งน่ารักมาก ตรงนี้ก็สามารถมองชมวิวด้านนอกได้ค่ะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ สไตล์อเมริกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เหมือนตู้เสื้อผ้าบ้านเรานะคะ ตรงข้ามกับห้องนอนห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ค่ะ ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ขนาดห้องนอนก็กระทัดรัดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือห้องนอนชั้นบนนะคะ ก็คือห้องนอนชั้นที่2อะค่ะ ซ้ายมือเขาจะมีห้องเล็กๆนะคะสำหรับให้เด็กๆเอาไว้เล่นเกมค่ะ นี่ เรียกว่าเป็นห้องสร้างความสุขให้กับเด็กๆนะคะ บ้านสไตล์ log cabin นะคะ จะนิยมทำหลังคาให้สูงนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับโรงนาค่ะ เพื่อให้บ้านดูโปร่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โต๊ะพูลค่ะ เสน่ห์ของบ้าน log cabin ระหว่างการใช้ไม้ใหม่กับไม้โบราณนะคะ จะแตกต่างกันที่เรื่องราวค่ะ บางคนก็จะนิยมบ้าน log cabin ที่เป็นรุ่นเก่าๆนะคะ ซื้อไม้เก่าๆมาสร้าง แต่บางคนก็นิยมที่จะซื้อไม้ใหม่มาค่ะ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ด้านใน log cabin หลังนี้สวยงดงามมากเลยใช่ไหมคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าอ้อยจะพาไปชม log cabin ที่ไหนบ้างสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ